แล้วหมามีเป็นยังไงบ้าง
ใครมามี
เฮ้ยเดี๋ยวนะหนูคิดก่อนหนูมีหมามีกี่คนวะหมามีมันนี่อ่ะ
ไม่มีไม่ใช่
โอ้เข้าใจผิดเหรอเนี่ยแล้วพี่มันนี่จะต้องเรียกว่าอะไรอ่ะ
แล้วแต่เราจะเรียกอะ
เรียกหมามี
อะไรก็ได้ที่มันไม่บอกว่าเกี่ยวกับแม่
เรียกว่าวันจุยปุ๊ปุ๊
อะไรนะ
เนี่ยแม่วันจุยปุ๊ปุ๊
แล้วแต่ แบบ
ใช่ใช่เป็นเสื้อเบสบอลครับ
เบสบอลเลยอ่ะ
ใช่
โอเคโอเค
น่ารักเกิน ป้าหนูทำให้ตัว
อ๋อได้พี่ก็มีแล้วพี่ก็ขายผมก็ได้
สวยจะตาย
ไม่
ปรับวงไว้ก่อนดิ
ป้าใส่เสื้อ JK ไว้ปะเนี่ยระวังนะ
ใช่ใส่เสื้อ JK
แต่ถ้าป้าไปนี่ป้าต้องหากาดไปดูแลด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
ป้าโดนกระทืบไปดิทำตัวหมั่นไส้คนเขาหมั่นไส้กันเยอะอ่ะ
ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะ
ใช่เปล่าไม่ใช่ไปแล้วแบบหนูอยู่บนเวทีหนูมองลงมาเฮ้ยเขาตีอะไรกันเอาป้าโดนกระทืบอยู่นี่หว่าอย่างเงี้ยไม่เอานะ <laughs> หนูเป็นห่วงบอกเขาไว้ก็ได้เผื่อเขาจะแบบหาคนมาคอยดูแลให้อะไรเงี้ยเพราะว่า JK ก็คนอยู่ทวิชเยอะใช่ไหมล่ะคือแล้วคือทวิชบูธ P3 เขางานใหญ่อะถ้าบอกเขาไว้ก่อนอะป้าสามารถเข้าไปที่บูธได้แล้วเขาจะเอาเสื้อให้แล้วก็จะมีโซนของสตรีมเมอร์โดยเฉพาะเป็น VIP ที่ใครไม่สามารถเข้าไปได้เลย
อ๋อ โอเคแล้วต้องไปบอกใครอะพี่โบเหรอ
ให้ไปบอกพี่โบครับไปบอกพี่โบไว้ก็ได้ไม่ก็พี่แต้วอะ
พี่แต้วไหนพี่แต้วอ๋อพี่แต้วทวิตเหรอ
ใช่ใช่พี่แต้วทวิต
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ไปบอกเขาไว้เลยนะเขาจะได้แบบเตรียมบัตรไปให้ไม่งั้นต้องไปต่อแถวซื้อบัตรเข้างานนี้มันวุ่นวายอะป๊า
อ๋อ โอเค
มาดูหนูด้วยนะ
อะไรนะ
มาดูหนูด้วยหนูขึ้นเวทีอะ
เอาขึ้นไปทำอะไร
รู้หนูขึ้นเวที3 วันเลยเป็นงานลูกค้าอะ
อ๋อ สวัสดีค่ะเจอกันจุ๊บแจ้งนะคะ อันนี้ก็ไม่
เซลดิหนูเขิน
อ๋อ
ไอพีก็ไปไอพีก็ขึ้นเวทีเหมือนกันแบ่งกันขึ้นงานเยอะมาก3 วันเนี้ยแต่หนูมีเวลาลงมาหาได้ยุ
กินเงินมันหอมใช่ไหมล่ะ
หอมของมันก็ต้องกินต้องใช้อะเนาะ
อ่ะฮะ
มันอยู่คนเดียวไงคนมันเป็นโสดมันก็ต้องดูแลตัวเองอะ
อ่ะฮะ
น่าสงสารามีคนเลี้ยงข้าวบ้างก็คงจะดี
ถ้ ไอ้ปลาเลี้ยงได้ปลาเลี้ยงได้
มันไม่ควรเป็นแบบ meeting JAK ปะมันควรเป็นแบบเนี่ยงานเกมที่ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia Thailand Game Show มันควรเป็น meeting Familie City หรอปะ
เตอร์บันนี่ไม่เกี่ยว
ป๊าป๊าสวัสดีครับป๊าป๊า
ใครป๊ามึง
ป๊าจะไป TGS ใครไปบ้าง เดี๋ยวกระทืบเลย
ป๊าป๊าสวัสดีครับป๊าป๊า
ใครป๊ามึงอะ
คนสวนเองครับคนสวนเองครับคิดถึงจังเลย
บ๊อบสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊อบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ป๊าป๊าสวัสดีครับ
แกจะชวนป๊าเข้าแก๊งเหรอ
เปล่าป๊ามาถามเรื่อง TGS ที่เราจะไปกัน
ไม่เข้าแก๊งหรอกตีใครก็ไม่ชนะ
ชนะแล้วเหรอหนูตีชนะไปแล้วด้วย
ไม่หรอกตีใครไม่ชนะ
ชนะไปแล้ว
แรง
โคตรตึงอ่ะลุงอาตีเป็นตำรวจก็จับหนูไม่ได้
ธรรมดาแหละมีบอสเยี่ยมคอยบริหารนะแก๊งก็ไม่ชนะหรอก
โอ้ย
นั่นน่ะเขายืนอยู่นั่นน่ะ บอส
ไม่ต้องเรียกไม่ต้องเรียกไม่ต้องเรียก
เอามาไหว้พ่อเจก่อน
แกไม่กี่คนแล้วเนี่ยแกไม่กี่คนละ
เต็มสล็อตค่ะป้า
เย็ด เอาเรื่องจัดอะไปหามาจากไหนเนี่ย
ไม่รู้ว่าต้องถามบอส
เยี่ย
มีบางคนก็แบบว่าเอามาจากในเมืองเนี่ยแหละ ที่เขาแบบว่ารู้จักกันอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ชอบแล้วเขาก็เลยมาอยู่ด้วย แต่บางคนก็คือมาจากแบบเป็นเพื่อนๆกันจากข้างนอกที่มาสอบสมทบ
โอเคโอเคโอเค
แต่ก็คัดมืออยู่
ไอ้น้อยน้อยขึ้นมาเร็ว
แล้วมีอาวุธครบกันยังเนี่ย
มีครบแล้วครับ
ทุกคนเลยเหรอ
ทุกคนแล้ว
โอ้ยอย่างนี้ก็ลดแล้วดิ
เนี่ยต้องลดแล้ว
ลดแล้วดิ
ป้าขายต่อปะล่ะ
ขายดิ100 ล้านฮะ
โอ้โหโคตรแพงเลย
เอาอุ้มเอ๋อร้อยนะ
ราคาเช่าหรือราคาอะไรไม่ร้อยมันอยู่ที่คนขับหรือเปล่า
อุ้มเอ๋อ อยู่ที่รถอยู่ที่รถ
แล้วไอ้ฟอร์ดอะไอ้ฟอร์ดอะ
ไอ้ฟอร์ดให้น้องจีมอยู่
น้องเยอะเนาะ
อะไรก็น้องไงน้องไงแก๊งไงอะไร
แล้วหมามีเป็นยังไงบ้าง
ใครมามี
เฮ้ยเดี๋ยวนะหนูคิดก่อนหนูมีหมามีกี่คนวะหนึ่ง
ไม่มีไม่มีไม่มี
สองสาม หมามีมันนี่อ่ะ
ไม่มีไม่ใช่นะไม่ใช่แบบมีแบบมีที่ไหนไม่ใช่
อะไรหนูก็เคยไปหาเขาหน้าสอนอแล้วเขาหนูก็เรียกเขาว่าหมามีไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
โอ้เข้าใจผิดเหรอเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าเข้าใจผิดอะ
ใช่ ไม่ใช่นะ
หนูก็เข้าใจว่าเขาเป็นหมามีมาตลอด
ไม่ใช่หมามีมีหมามีเซิร์ฟคนเดียวนะ
อ๋อโอเค หมามีเจคือหมามีเซอร์แค่คนเดียวใช่ไหม
คนเดียวใช่
แล้วพี่มันนี่เจต้องเรียกว่าอะไรอะ
อะไรนะ
แล้ว หมามีมันนี่เจต้องเรียกว่า
แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่เราจะเรียกอะ
เรียกหมามี
บอกไม่ใช่หมามีชื่ออะไรก็ได้ไม่ใช่ชื่อ
แม่
หมามี
มัม
อะไรก็ได้ที่มันไม่บอกว่าเกี่ยวกับแม่ อะไรก็ได้
เรียกว่า หัวจุยปุ๊ปุ๊
อะไรนะ
เนี่ยแม่หัวจุยปุ๊ปุ๊
แล้วแต่
<laughs> ว่าไงหัวจุย หัวจุยปุ๊ป๊า
อ่ะฮะอ่ะฮะ แล้วหวานใจเราอะพี่เหรอ
ไม่มีอ่ะหาให้ปะล่ะ
ไม่หาขี้เกียจอะหาเอง
โอ้
โต
เบื่อแล้วความสุข
นี่
อยากออกไปโชว์กับเขาบ้าง
เบื่อทุกอย่างอะเบื่อแล้วความดังเบื่อแล้วอะไรนะ เบื่อทุกอย่างอะ เบื่อแล้วความเก่งอะไรก็ไม่รู้
เบื่อว่าความดังต้องไปซื้อหนังสือแบบคู่มือรับบทเป็นคนดังมาอ่านเพิ่มเติมแล้ว การรับมือเป็นคนดังอะเนาะ
อะฮะ
อาไปฝึกไม้มาเป็นไงบ้างอะตึงขึ้นยัง
ไม่ได้ฝึก
โอ้โหเราจะตีใครเขาได้ไหมเนี่ย
ไม่เน้นตีเน้นอุ้ม
โอ้ แล้วถ้าสมมติป้าเจอเขาแบบว่าเป็นฝูงป้าทำไง
เอาหนีดิใครจะไปสู้อะ
อุ้ยแล้วถ้าหนีไม่ได้อะเขายิงตกรถ แต่พี่ป๊าก็ต้องมอบเลยนะเนี่ย ฝึกเปล่าหนูมีคนช่วยฝึกให้เอาไหม
ไม่
เก่งนะคนเนี้ยเขาฝึกหนูมาได้ขนาดนี้คือเขาเก่งมากเลยนะ
ไม่มันโง่
โอ้รอเขาเก่งอยู่
ที่อยู่ที่พี่ลี่ไงไอยพี่เองไงพี่
แล้ววันนั้นหนูจะไปเจอป๊าได้ยังไงอ่ะ วันนั้นหนูจะเจอป๊าได้ยังไงอ่ะ
เดี๋ยว มีเฟซไม่สมปะ
ไม่มี
เจมเล่นเข่าไม่ได้บอสถามเป็กดิ
มีแต่ DC
แชมป์ทีวี
อ๋อให้หนูติดต่อลุงสมใช่ปะ
ไม่พี่ก็ลองฟังคน
ได้
สถานการณ์จริงบ้าง
เดี๋ยวหนูส่งเข้า DC ป๊าป๊าด้วยก็ได้ อยากเจอลุงอยากเจอป๊าป๊า ไม่น่าเกิดเป็นผู้หญิงเลยเนาะหนูเป็นผู้ชายหนูจะได้ไปเดินด้วยได้โหเอ้ยเสียดายจัง โอ้อยากกินข้าวฟรี
อยากกินข้าวฟรี
มาไม่ได้หนูเลี้ยง
ไม่ พอดีมีคนเลี้ยงแล้ว
ไปป้าเปาอะนะ
ใช่
ไม่ได้หรอกหนูว่าหนูน่าจะจำป้าเปาได้แต่หนูไม่รู้ว่าจะได้เจอหรือเปล่าแต่หนูอยู่ตั้งแต่เช้าอ่ะ อยู่ตั้งแต่10 โมงกับ2 ทุ่มทุกวันเลย
มีงานขนาดนั้นเลย
อยู่นานไม่ตายก็เป็นลมอ่ะ3 วันเนี่ย
ทำไมโอ้โหอยู่นานแล้วครับ
ทำงานไง ผมมีทั้งขึ้นเวทีมีออกบูธมี live stream มีไปแจกลายเซ็นอะไรเงี้ย
บูธอะไรอ่ะ
แป๊บนึงนะ ไม่ใช่บูธทวิตวันที่23ครับหนูว่าขึ้นเวทีหลักของ Twitch เป็นเวทีกลางอ่ะของ Twitch วันที่23พฤษภาก็เลยมา23กัน แล้วก็เหมือนแบบชวนเพื่อนๆอะไรเงี้ยในจากในเมืองด้วยส่วนใหญ่เขาจะไป23กัน แต่ถ้าไป22ก็คงแบบจะไปกันเยอะละมั้งแต่22หนูว่างานโคตรแน่น มีบูธเฮปาร์คมีบูธแอปแกลเลอรี่ CP อะไรวะโอแก่ แล้วก็มีเวทีกลางของงานวันที่23แล้วก็เวทีกลาง Twitch แล้วก็ไปบูธ Twitch แล้วก็แจกลายเซ็นบูธ Twitch ครับ
โอเคฟังไม่ทัน
ปืนทั้งหมดเลย
ไอ้บอสทำอะไรวะบอสทำอะไรทรงบอสทำอะไรอ่ะ
เขาทำทรงตึงอยู่
พี่ไม่ได้ขับไปหรอก
ไปให้คนเห็นเยอะๆอ่ะป๊าป๊าแบบงานจะได้เข้า
ใคร
แล้วตอนนี้รู้ไหมว่า
งานหมายถึงว่างานแบบงานเงินน่ะจะได้เข้า
ใครให้เห็นใครใครเห็นใคร
ให้ลูกค้าเห็นเยอะๆไง
เห็นหนูเหรอ
ลองไปถามไม่ใช่เห็นป๊าป๊าดิ หนูงานมีเยอะแล้วแต่ว่าแบบหนูเคยคุยกับลุงสมดังเนี้ยหนูบอกว่าให้เขาแบบให้เขาไปรู้จักบ้างเพราะว่าบางทีลูกค้าเขาไม่ได้อยู่ในสังคมแบบ FiveM อย่างเดียว แต่พอสมมติป๊าไปเดินอย่างเงี้ยแล้วแบบทุกคนรู้ว่าไอเนี่ยคือไอ้บ๊อบ
อ้าว
นั่นแหละแล้วแบบพอคนเข้ามาหาป๊าไม่ใช่โดนกระทืบหรอก ถ้าสมมติว่าแบบลูกค้าเข้ามาหา เหมือนเขากำลังมองอยู่อ่ะเขาจะสงสัยว่าไอ้ผู้ชายคนนี้มันคือใครวะ ทำไมคนตามมันเยอะจังวะแต่เขาก็ดึงไปทำงาน
อ๋อ
ส่วนใหญ่มันจะเป็นอย่างนี้หนูก็เลยบอกว่าเออถ้าจะไปได้ก็ไปเถอะ
อ๋อโอเคโอเค
มันดีมันดี
โอเคโอเค
ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะป๊าป๊า
อะ
ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
อะไรนะ
ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
ไปถูกหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย
บ้านอยู่จังหวัดอะไรเนี่ย
มีแท็กซี่
เฮ้ยบ้านมีแท็กซี่ด้วยอ่ะว้าวดีใจด้วยนะป๊าป๊า
ใช่แล้ว
<laughs> ผมพยายามไล่กล้วยมาอยู่
ชายเมืองอะไรฮะ
กรุงเทพกล้วยมาด้วย
เอากล้วยเหรอ
ใช่ใช่
ไปแล้วมันอะ
แล้ววนจุนมันนี่มาหรือเปล่า
ไม่
โอ้ยอดเจอเลย
ถ้าอยู่บ้านดีละ
ไม่พามาด้วยล่ะ
มา
หนูไล่กล้วยมาด้วยเดี๋ยวกล้วยนั่งรถมา
อะไรนะ
เดี๋ยวกล้วยนั่งรถมาหนูให้กล้วยมาด้วย
ไอ้กล้วยมาด้วย
แต่หนูถามก่อนคือป้าให้แบบว่าคนทุกคนแบบสามารถเห็น หน้าแบบจริงๆได้หรือเปล่า
เห็นได้แต่อย่าถ่ายรูป
โอเค แล้ววันนั้นป้าต้องใส่หน้ากากเพราะว่ายังไงมันก็ถ้าสมมติป้าเดินมาเป็นกลุ่มกับพี่เปาแล้วป้ามาพูดอย่างเงี้ยในขณะที่เราสองคนกำลังโกอยู่เขาก็จะมีคนมาจับจ้องแหละยังไงก็โดนถ่ายอยู่ดียกเว้นป้าจะต้องใส่แบบหน้ากากปิดหน้ามาครึ่งหนึ่งอ่ะ
ก็แมสไง
ก็ใส่ได้
ใส่แมสแค่นั้นแหละ
ไม่ต้องปิดเยอะนะ เดี๋ยวคนเขาจำไม่ได้ใส่เสื้อ JK ปะเนี่ย
ใส่
เอ๊ะเราตึงเลยไง เจ๊โคตรตึงอ่ะ
โคตรตึงอ่ะ
โดนจับตัวได้ง่ายแน่ หัวแตกแน่
อะไร ไม่มี
คนเขาจ้องเซ็ตหยอกกับป้าเยอะอยู่ไง เนี่ยมีป๊าป๊าใช่ปะมีลุงแจ็คกู้มีลุงจุกกี้อย่างเงี้ยเขาเซ็ตหยอกเยอะอยู่ แต่ถ้าไม่ไหวมาบอกได้นะเดี๋ยวหนูบอกทีมงานให้ว่าหาอากาศให้หน่อย
<laughs> อะไรอ่ะ
<laughs> เอาหนูเป็นห่วงจริง
ๆใครจะทำอะไร
เนี่ยค่ะเขาทำอะไรหรอ
ไม่ทำอะไรหรอก
มั้ง แต่อย่าลืมนะป๊าป๊าตอนนี้ไปบอกเขาทันไปบอกทวิชไปบอกพี่โบพี่แต้วไว้อ่ะ
โอเค
เขาว่าแล้วเขาจะแบบว่าพอไปถึงใช่ไหมบางทีเขาก็เอาบัตรมาให้หน้างานด้วยไม่ต้องไปต่อคิวซื้อเองเพราะว่าถ้าไปต่อคิวซื้อโหหลายชั่วโมงแน่ ขนาดแบบเขาจัดทุกปีก่อนหน้านี้หนูไปแบบโอ้โหคือแถวแบบยาวมากต่อเป็นชั่วโมงเลยกว่าจะซื้อบัตรเข้างานได้
มันจะเป็นบัตรห้อยคอ
ก็ธรรมดาหนูบอกแล้วว่าให้อยู่สังกัดเดียวกับหนูไหมป้าก็ไม่เอา
สังกัดอะไร
Online Station
นี่อะไร Station
คอนโดมี่เป็นหนูแบบส้มไงเป็นบัตรวีอยู่แล้วแล้วหนูเป็นคนในสังกัดไง แต่ทวิชาน่าจะมีเขาน่าจะมีบัตรพิเศษให้แหละแต่ต้องรีบไปบอกเขาหน่อย
มันเป็นโซนข้างบนบ้านของเขาไงคือ SA มันผมว่ามันก็อยู่ตรงนั้น
โอเคครับ
คือมันหน้าบ้านเลย SA อะตรงนั้นอะ
ไม่ตีเขาหมายถึงเขาคุยกันเรื่องไอ้นี่ไอ้ที่เราไปเล่นวอลบ้านอะ ป้าไปแล้วเหรอ
ใช่จะไปแล้ว
ไปไหนอ่ะ
ทำงานอ่ะไม่รู้อ่ะ
โอเค
โอเค
ไปติดป่ายปะเนี่ย อร่อย
เบอร์
ฝีมือใครนะ
ฝีมือแม่ผัดสตอ
อ๋อคือคุณยายของหนูคุณย่าสิ แม่ทุนหัวหรือเปล่า
ใช่แม่ทุนหัว
ก็ลองดูก็ได้มั้งสลับเขากันเล่นนะพวกพี่เล่นกันตรงเขาไหนเขานี่เหรอเขาแลบเหรอ
บ๊ายบายครับ
เขาแลบเหรอ
คิดถึงนะจุ๊บ
โอ้โหเหม็น